สวัสดีค่ะ <laughs> พี่น้อง อย่าหัวซาข้อยเด้อ ข้อยเพิ่งตื่นนอน อิหยังก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดค่ะ ยังบ่ทันได้ล้างหน้าแปรงฟันอิหยังอยู่ อย่าฟ้าวหัวซาเด้อ นอนแซ่บๆ เมื่อคืนนี้กินยาแก้แพ้ไปเด้อ ตื่นมาแดด โอ้ย พี่น้อง แดดคักแดดแน่ แต่ว่ามันบ่ค่อยร้อนปานใดดอก แต่แดดมันแฮง กินกาแฟจ้ะ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดหมกหน่อไม้กินเด้มื้อนี้นะ <laughs> กาแฟกระเด็น หมกหน่อไม้กับนึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวสารเบิด ข้าวเจ้าเบิด ข้าวเจ้าเฮ็ดข้าวมันไก่ เบิ่งแดดดีดีพี่น้อง สำบายดีกันบ่น้อจ้า บ่ได้เปิดกล้อง บ่ได้เปิดคลิปเลย สามีก็เพิ่งจะตื่นนอนค่ะ พากันเพิ่งตื่นนอนกันมื้อนี้ 9 โมง 9 โมงกว่า แดดดีค่ะ เมื่อคืนไฟบ่ดับ ไฟอยู่แคมปิ้งดับมาสองคืนค่ะ เหมือนว่าเขาเฮ็ด เขาซ่อม เขาแซมอีหยังนี่แหละพี่น้อง พอเที่ยงคืนปุ๊บ ไฟดับปั๊บเลย แล้วก็จะไฟติดประมาณ 6 โมง สองคืนละ คือเมื่อคืนนี่ไฟบ่ดับจ้ะ มาทักทายพี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะเนาะ กาแฟไทยเบิดค่ะ ก็เลยเฮ็ดกาแฟดำ แล้วก็ใส่ครีมเอา คนหลายหลายพี่น้อง แซ่บชื่นใจ มาทักทายพี่ๆ น้องๆ ค่ะ มื้อนี้จะมาพูดคุยมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มืดบ่เนาะพี่น้องในกล้องนะ ได้ยินเสียงสัตว์บ่ สัตว์ เสียงบ่ค่อยดี เพิ่งตื่น <laughs> มันเหมือนมันจะเป็นหวัดพี่น้อง น้ำมูกไหลอิหยังจั่งซี้นะ ก็เลยกินยาแก้แพ้ไป หลับดีหมายเลย น่ะ น้ำมูกยังบ่เซาอยู่ พี่น้อง ข้อยจะมีเรื่องมา จะว่ามาระบายก็ระบายเถอะ ครอบครัวผู้ใดเป็นคือครอบครัวข้อยเนี่ย ตอนแรกที่คบกับแฟนฝรั่งนะ ตอนแรกที่คบกับแฟนฝรั่ง ก็คิดว่าเขาจะดูแล เขาก็ดูแลดีค่ะ เขาก็ดูแลดี ดูแลทุกอย่าง ช่วงที่นางยังบ่มีงานเฮ็ดเนาะ ค่ะ ช่วงที่นางยังบ่มีงานเฮ็ด ก่อนมานอร์เวย์เขาก็ดูแลดีทุกอย่างแหละ แต่ว่าเงินเขาก็บ่ได้ให้หลาย เขาให้เฉพาะจำกัดเฉพาะใช้นะ ใช้เจ้าของนะ พอมานอร์เวย์เขาก็ออกค่าใช้จ่ายอิหยังให้ทุกอย่างนั่นแหละ แล้วทีนี้เขาบ่ได้คุยมาก่อนล่วงหน้าว่า เวลาที่หนูมีงานเฮ็ดแล้วจั่งซี้นะ ให้ซอยกันออกค่าใช้จ่ายนู่นนี่เด้อ เขาบ่เคยเว้า แต่พอมาเมื่อวันก่อนเนี่ย เขาบอกยายนางว่า มีเงิน เฮ็ดงานได้เงินแล้ว ให้ซอยกันออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นค่าบ้าน ค่าเช่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากิน เขาบอกว่าเดือนเดือนหนึ่งนี่เขาใช้อยู่ประมาณ 30,000 โครน แล้วเงินเกษียณที่เขาได้มาเดือนละ 20,000 โครน มันบ่พอ เขาก็ต้องเอาเงินเก็บของเขาออกมาใช้นำ อิหยังประมาณเนี้ยพี่น้อง นี่ก็เลยแบบว่าคิดหลายแล้วก็คิดน้อยใจ ไอ้ที่คิดหลายคิดน้อยใจนี่ก็คือว่าสามีนี่จะบอกตลอด โอ้ย พี่น้อง แดด มาฝั่งทางนี้มืดบ่น้อพี่น้องเนาะ แดดส่องหน้าเว้ย สามีนี่จะบอกตลอดว่าทรัพย์สมบัติของเขาน่ะ เขาบ่ได้มีให้ เพราะว่าทรัพย์สมบัติของเขาลูกๆ เขาจะเป็นคนจัดการ นี่ก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวฉันเก็บหาเอาเอง แล้วก็นี่คิดในใจมาตลอดว่า ถึงแม้ว่าสามีตายไปจะบ่ได้ให้อิหยัง อย่างน้อยที่เฮาอยู่กับเขาน่ะ ให้เฮาได้เฮ็ดงานเก็บเงินเอาของเฮาเอง อยู่ตอนระหว่างที่ยังอยู่กับเขา อยู่ฟรีกินฟรี มันก็ยังดีแม่นบ่ล่ะ อันนี้จะมาให้เฮาออกค่าใช้จ่ายให้เบิด คนละครึ่งทุกอย่าง พี่น้องลองคิดเบิ่งติ ฝรั่งลาวเฒ่าแล้ว ลาวเฮ็ดงานมาจนเกษียณแล้ว ลาวมีเงินเก็บหลาย แล้วอีนางเพิ่งจะมาเริ่มต้นเฮ็ดงาน เพิ่งจะมาเริ่มต้นเฮ็ดงานได้เดือนหนึ่ง จะมาให้เฮาออกค่าใช้จ่ายคนละครึ่งเบิดเลย มันแม่นบ่หือ หือมันเป็นแนวใดพี่น้อง ผู้ใดมีความคิดจั่งใดแหน่ ฝรั่งบางคนน่ะ ได้ผัวฝรั่งมาบางคนก็ดีดีเด้พี่น้อง ดูแลทุกอย่าง เรื่องค่ากินค่าอยู่บ่ต้องให้เมียซอยออกเลย สำหรับคนที่ความเป็นอยู่เพียงพอ แบบว่าเขามีเงินเลี้ยงดูได้นะคะ แถมยังบางคนยังมีเงินส่งกลับไทยอีก ก็เข้าใจอยู่ว่ามันเอามาเปรียบเทียบบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันเป็นคนละคนกัน มันเป็นคนละครอบครัวกัน แต่ว่าฝรั่งนอร์เวย์นี่ใจดีนะ ใจดีแต่ขี้เหนียวขี้ถี่เรื่องเงินนะคะ แล้วก็คือทุกคนอยู่นี่เขาซอยเหลือกันเอง บ่ว่าจะเป็นเด็กเล็กแดง เขาซอยเหลือตัวเอง เพราะเด็กน้อยเกิดมาเขาก็มีเงินเดือนของเขาแล้วนะคะ เขามีเงินเดือนของเขาจนเขาเรียนจบ จนเขาเฮ็ดงานได้นะคะ นั่นแหละ ก็บ่เคยได้ไปเดือดร้อนพ่อแม่ค่ะ แล้วฝรั่งเขาก็ถูกสอนมากันแบบนั้น สามีนี่ก็บอกว่า ผัวเมีย บ่ว่าจะเป็นผัวเมียหรือแฟนกัน คนนอร์เวย์ที่มาอยู่นำกัน เขาต้องซอยแชร์กันออกทุกอย่าง ซอยกันออกทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็เข้าใจอยู่ว่าซอยกันออกทุกอย่าง ไอ้เขาคบกันเป็นแฟนกัน หนุ่มสาวผัวเมียกัน คือเขาแยกกันไปอยู่ข้างนอก แล้วเขาก็ซอยกันสร้างซอยกันหา บ่ว่าจะค่าบ้านเขาก็ซอยกันผ่อน ก็เป็นของเขาสองคน พอเขาเลิกกัน เขาก็เอาเงินหรือเอาทรัพย์สมบัติที่เขาหามานำกัน ซอยกันออก ซอยกันแชร์น่ะ มาแบ่งกัน หรือคนใดคนหนึ่งตายไป อีกคนหนึ่งก็ต้องได้ แต่ว่าอันนี้หนูอยู่กับสามี บ้านก็เช่าลูกชายลาวอยู่ แล้วลาวบอกว่าลาวเช่าบ้านลูกชายลาวอยู่จนลาวสิตายก็ได้จั่งซี้นะ แล้วค่ากินค่าอยู่ก็ต้องออก ต้องซอยลาวออก แล้วบัดเวลาลาวตาย พอลาวตายไป หนูก็ต้องย้ายไปอยู่หม่องอื่นแม่นบ่ล่ะ หนูก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ แบบนี้หนูคิดว่ามันบ่แฟร์นะ ถ้าคิดถึงความย้อนหลังไป ลาวซอย ลาวให้ทุกอย่าง มันก็แม่น มันก็เป็นหน้าที่ของลาวที่ลาวจะต้องซอยต้องให้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ลาวมีเงินหลายกว่า แล้วหนูบ่มีน่ะ แล้วลาว ถามว่าลาวก็ดีเติบที่ลาวเอาเฮามาอยู่นี่ ให้ได้มีชีวิตที่ดี มันก็แม่นอีกคือกันพี่น้อง แต่ความคิดความรู้สึกของหนูมันคิดว่า คือมันบ่แม่น ถามว่าซอยออกได้บ่ มันก็ซอยออกได้ แต่ก็บ่แม่นว่าครึ่งๆ แม่นบ่ล่ะ อย่างเช่น เฮา เดือนเดือนหนึ่งเฮาเฮ็ดงานได้มา อ่ะ 20,000 อ่ะ เต็มที่ อ่ะ 20,000 20,000 เอามาให้เฮาซอยออกเดือนละ 10,000 เฮาเหลือเดือนละ 10,000 ไหนจะส่งกลับบ้าน ไหนจะเงินเก็บของเฮาอีกอะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง หรือผู้ใดมีความคิดจั่งใดแหน่ หนูเลยคิดหนักอยู่จ้ะ คิดหนักอยู่ แต่ก็ต้องซอยแหละ คันเฮาบ่ให้เขาเลย เขาจะว่าเฮาเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่าพี่น้อง เฮาก็ซอยเขาแหละ แต่ก็ซอยได้ตามกำลังที่เฮาซอยได้แหละพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ต้องเซฟเงินของเฮาไว้นำเนาะ เฮาก็ต้องเซฟเงินแบบว่าส่งกลับไทยแหน่ เข้าบัญชีไทยแหน่ แล้วก็เก็บเพื่อตัวเฮาเองแหน่ หยังจั่งซี้นะ ยามอิหยังฉุกเฉินมาอย่างเงี้ย แม่นบ่ล่ะพี่น้อง อิหยังมันก็เป็นไปได้เนาะ คันว่าเฮาเลิกกันจั่งซี้ หนูก็บ่มีอิหยังเลยจั่งซี้นะ แม่นบ่ล่ะ กาแฟเย็นเบิดละพี่น้อง ไปใช้เบิ่งบรรยากาศเด้อ พุ้นน่ะแดด โอ้ย แดดดีคักพี่น้อง มาหาแนวเฮ็ดกินเถอะพี่น้อง อย่าเว้าหลาย เว้าละเครียด มาเปิด เมื่อวานนี่ไปซื้อตู้เย็นมาพี่น้อง เป็นตู้ฟรีซ เพราะว่าตู้เย็นอยู่แคมปิ้งเนี่ยมันน้อย มันน้อยแล้วมันแช่ของได้บ่หลายนะ บอกว่าแบบว่า <coughs> นางอยากได้ไก่แม่นบ่ล่ะ ไก่อยู่นี่คันว่าซื้อเป็นไก่สดนะ มันจะแพง คันว่าซื้อเป็นไก่แช่แข็งแล้วเป็นกล่องๆ มันจะถูกกว่า แล้วทีนี้มันตู้เย็นมันบ่มี ก็เลยไปซื้อมาใหม่ เป็นตู้แช่ฟรีซ อันนี้อยู่ประมาณพันกว่าโครน พันกว่าหน่อยๆ นี่แหละพี่น้อง เลยไปได้ไก่มาแพ็คหนึ่ง กล่องหนึ่งนะ 100 กว่าโครนหนึ่ง 5 กิโลพี่น้อง เอ้ย บ่แม่น 200 กิโลละ 35 หรือ 39 โครนบ่รู้ จำบ่ได้ ไปได้มา 5 กิโลเนี่ย เป็นน่องไก่แบบนี้พี่น้อง น่องไก่แช่แข็ง แล้วก็ซื้อของมาแช่ฟรีซเอาไว้ มื้อนี้สิเฮ็ดหมกหน่อไม้กิน ปิดกัน เพราะว่านางมีข้าวเหนียว มีเฮ็ดหมกหน่อไม้ มีเป็นหน่อไม้กระป๋องค่ะ นี่หน่อไม้กระป๋องเห็นปะ ไปได้มากระป๋องละ 39 โครนอยู่ร้านไทยเมืองโวสค่ะพี่น้อง มันจะเป็นหน่อไม้กระป๋องในน้ำยานางแบบนี้เลยพี่น้อง เห็นปะ แกะกระป๋องมาใส่หม้อแกงเลยค่ะ จะใส่ไก่ แล้วก็มีข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียว บ่ทันได้แช่ข้าวเหนียวอยู่ จะนึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวพี่น้อง นี่ข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวอยู่หน่อยหนึ่ง เหลือมา ไปแช่ข้าวเหนียวแล้วก็เอาไก่ไปละลายน้ำแข็งก่อน หม้อหุงข้าวเฮ็ดข้าวมันไก่เมื่อวานนี้ยังบ่ทันได้ล้างเลย ขี้คร้าน แม่นเมื่อวานตอนแลงเนี่ย มันหนาวเนาะ มันเย็น แช่ข้าวเหนียวก่อนจ้า จ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ มาพูดคุยทักทายแล้วก็ระบายความทุกข์ยากให้ฟัง <laughs> พี่น้อง อีนางมาระบายความทุกข์ยากให้ฟัง ผู้ใดมีความคิดเห็นต่างจั่งใดก็คอมเมนต์มาเล่า มาบอก มาคุยกับอีนางได้เด้อค่ะเด้อ นางก็ยังคิดหลายอยู่จ้ะ คิดว่า คิดน้อยใจนะแม่ เออ นี่จ้ะ บรรยากาศมื้อนี้ค่ะพี่น้อง มีแคมปิ้งอีนาง อากาศดีดี แดดดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอีนางขอตัวไปทำของกินก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาพบกันเนาะจ้ะเนาะ